พอแสดงเสร็จแล้วลงมาเนี่ยแบบน้ำหนึ่งเธอใส่รองเท้าฉันไปนะน้ำหนึ่งก็ หรอ
ก็เรื่องร้ายที่พบเจอ ความเจ็บปวดเสียใจใดๆ ไม่ต้องกลัวหรือว่าหวั่นไหวจงก้าวไปเป็นกระต่ายตัวแรกของฝูง
สนิทกันแล้วแต่งตัวบน stage เลยก็ได้ไม่ได้ทุกคน ไม่ได้แต่จริงๆเราแบบจริงๆแบบเราแต่งตัวแบบผิดกันบน stage อะไรอย่างเงี้ยก็บ่อยเหมือนกันนะมีมีอยู่ครั้งหนึ่งที่แบบชุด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 บ้านบ้านคุณยายอ่ะไม่ใช่ต้องเรียกว่าชุดอ้อมกอดยายแต่คือเราเนี่ย เราเนี่ยคนในทีมเนี่ยเราเรียกเพลงนั้นว่าเพลงบ้านยายเราเราเรียกว่าเพลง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 คุณยายเพลงบ้านของยาย คือไอชุดนั้นน่ะมันจะเป็นรองเท้าแบบว่าส้นเตารีด เออเป็นรองเท้าส้นสูงอ่ะเออ แล้วคือราวเปลี่ยนชุดของเป้กับน้ำหนึ่งเนี่ยอยู่ข้างกันแล้วตอนนั้นคือน้ำหนึ่งอ่ะแบบเป็นกลุ่มที่ต้องขึ้นไป เอ็ม ซี แบบคนละกลุ่มกันนี้ใช่ไหมนี่ก็ลงมาเปลี่ยนชุดแล้วน้ำหนึ่งเปลี่ยนไปแล้วน้ำหนึ่งไปเป็นบ้านคุณยายแล้วนี่ก็เปลี่ยนชุดแล้วก็จะใส่รองเท้ารองเท้าเหลือคู่เดียว เอ้ยมันเหลือข้างเดียว รองเท้าบ้านคุณยายฉันเหลือข้างเดียวฉันก็หาในแบบในราวของฉันว่าเอ้ย อีกข้างมันอยู่ไหนทำไมมันมีของปูเป้แค่ข้างเดียวมันมีข้างเดียวค่ะแบบใครเอาไปหรือเปล่าแบบแบบพี่คอตูมเขาแบบรองเท้าเหลือข้างเดียวค่ะเราก็เลยลองหาบ้านข้างๆบ้านข้างๆมีรองเท้ามิลินอยู่หนึ่งข้าง มีรองเท้าบ้านคุณยายของมิลิน อยู่หนึ่งข้าง <laughs> ก็คือก็คือน้ำหนึ่งใส่ของน้ำหนึ่งไปข้างนึงแล้วก็ใส่ของเป๊เป้ไปข้างนึงเป๊เป้ก็เลยต้องใส่ของเป๊เป้ข้างนึงแล้วของน้ำหนึ่งข้างนึง แบบ เพื่อนทำไม ทำไมเอาของฉันไป ชาวนี้น้ำหนึ่งใส่สามข้างเหรอไม่ใช่ น้ำหนึ่งไม่ได้ใส่ขาสามข้าง เป็นไงก่อนก็เต้นอย่างนั้นแหละมันรองเท้ามันไซส์ไม่แน่ใจว่าไซส์เดียวกันหรือเปล่าหรืออาจจะต่างกันแบบไซส์หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยมันก็ได้อยู่หนึ่งกันจริงเปล่าแล้วนี่แบบพอแสดงเสร็จแล้วลงมาเนี่ยแบบน้ำหนึ่งเธอใส่รองเท้าฉันไปนะน้ำหนึ่งก็ หรอ หรอฉันใส่รองเท้าเธอไปแบบใช่ฉันหารองเท้าฉันไม่เจอฉันใส่ของเธอมาข้างหนึ่ง พูดเลยว่าเราแบบเราใส่แบบชุดแบบถ้าแบบมีรอบไหนที่แบบเหนื่อยมากๆอะไรเงี้ยก็จะใส่ชุดผิดกันจีจี้นี่เป็นบ่อยจีจี้เป็นบ่อยก็คือแบบเราแบบเรานี่เราฝั่งนี้ฝั่งซ้ายจะอยู่ข้างจีจี้ฝั่งขวาอยู่ข้างน้ำหนึ่งอันนี้จีจี้ก็จะแบบก็จะเปลี่ยนชุดข้างกันจีจี้ก็ใส่ชุดผิดบ่อยแบบจะเปลี่ยนเป็นชุดจะเปลี่ยนเป็นชุดร้อยเมตรใช่ไหมมันเป็นสีขาวดำแต่จีจี้ชอบเอาชุดอังกอร์มาใส่เพราะว่ามันสีขาวดำเหมือนกันทุกคน <laughs> นี่ก็แบบ ใส่ชุดอะไรจีใส่ชุดอะไรใส่ชุดอะไรจีก็แบบ อ้าวพี่เราใส่ผิด คือเป็นบ่อยมากจีจี้ชอบเอากระโปรงอังกอร์มาใส่เออแต่ทุกคนแบบพูดเลยว่าแบบนี่รู้สึกว่าภูมิใจในตัวน้องนิวมาก เพราะว่าแบบคือทุกคนก็รู้ใช่ไหมว่าแบบแบบก่อนหน้านี้แบบน้องนิวเขาจะแบบว่าเงียบๆเรียบร้อยหน่อยแบบว่าเออแบบยืนหัวเราะอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า stage ล่าสุดอะทุกคนแบบที่ปุ๊บปั๊บรับโชคที่แบบว่าอายุดีๆแบบบอกให้แบบแนะนำตัวแบบสาวน้อยวัยใสบนเวทีที่แบบให้ต้อนรับเดือนแห่งความรักอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคือมันเป็นมันเป็นสคริปต์ของเป้คือปกติเวลาเราอ่านสคริปต์อะเราจะอ่านแค่ชื่อตัวเองเว้ยทุกคน <laughs> ก็แค่แบบไปดูว่าแบบเออวันนี้มีบทพูดไหมนะอ่ะถ้าไม่มีก็ไปข้ามไปเป็นหน้าที่ของเพื่อนที่ต้องจำบทพูดอะไรอย่างนี้แล้วมันก็เป็นหน้าที่เป็นสคริปต์เป็นบทเป้ที่จะต้องแบบให้เพื่อนแนะนำตัวและในสคริปต์เขาเขียนว่าให้แนะนำตัวเป็นแบบสาวน้อยวัยใสต้อนรับเดือนแห่งความรักซึ่งเพื่อนๆไม่รู้แน่นอนเพราะเพื่อนไม่ได้อ่าน แน่นอน ซึ่งใช่ทุกคนก็รู้บนเวทีแต่นี่แบบไปบอกตาหวานตอนแบบก่อนโอเวอร์เจอร์คือว่าแบบตาหวานวันนี้แนะนำตัวสาวน้อยวัยใสนะแล้วตาหวานก็ เอาเหรอ เอาเหรอแล้วอืม <laughs> ก็สคริปต์เขียนมาแบบนี้แต่แต่ตอนที่แบบนี่ตกลงกับตาหวานอะเอาแบบก็เอาแค่แบบว่าก็แบบ catchphrase เดิมแต่แค่แบบเป็นแบบวัยใสไม่แบบเด็กๆอะไรอย่างงี้ละกันตาหวานก็โอเคโอเคอย่างงี้แต่ผลมันออกมา เป็นน้องนิวเปลี่ยน catchphrase ใหม่เลย <laughs> นี่แบบ เฮ้ยแบบน้องนิวแบบ น้องนิวพัฒนาคือแบบภูมิใจอ่ะภูมิใจที่แบบคือเหมือน เอ็น ไฟว์ มัน เป็นแบบ stage ที่แบบให้ทุกคนฝึกความ create ความด้นสดได้อะไรอย่างเงี้ยแบบเฮ้ยน้องนิวเปลี่ยน catchphrase ใหม่ด้วยอะอะไรอย่างเงี้ยเปลี่ยน catchphrase เพื่อที่จะเป็นแบบสาวน้อยวัยใสต้อนรับเดือนแห่งความรักเนี่ยคนแบบ รู้สึกภูมิใจอ่ะรู้สึกแบบ น้องนิว เจ็บแผลคลอดเลยตอนแบบตอนที่แบบน้องเปลี่ยน catchphrase ใหม่แบบ <gasps> หัวใจมัมมี่จริงแต่พอลงเวทีมาจ๋าพี่เป็นสาวน้อยวัยใสไม่ไม่บอกกันก่อนอะหนูแบบหนูคิดไม่ทันเลยแบบบอกบนเวทีอะแบบ พี่เชื่อว่าทุกคนทำได้ทุกคนทำได้แล้วทุกคนทำได้จริงๆทุกคนมันแบบ เรามาถึงขั้นนี้แล้วว่าเรามาถึงขั้นที่แบบน้องนิวเปลี่ยน catchphrase แบบด้นสดได้บนเวทีอะทุกคนเข้าใจปะเรามาถึงขั้นนี้แล้วอ่ะแบบเว้ยน้องนิวเก่งอ่ะอินไฟเก่งอ่ะอย่างเงี้ยภูมิใจใช่น้องนิว level up ใช่ แบบตอนแรกแบบคิดว่าน้องนิวอ่ะจะไม่เล่นด้วยแบบก็คิดว่าน้องนิวก็เออ catchphrase เดิมแบบแบบแค่แบบน่ารักน่ารักอะไรอย่างงี้แหละแต่แบบเว้ยน้องนิวเล่นด้วย ชอบสิ่งเดียวที่ เอ็น ไฟว์ ไม่จำเป็นต้องมีคือสคริปต์มีหน่อยของพี่มีหน่อย บางทีก็ไปยืนแห้งบนเวทีก็มีเหมือนกันแบบมันจะมีรอบที่แบบว่าเหมือนสคริปต์คำถามอ่ะเป็นของสตางค์แต่สตางค์ไม่ได้ขึ้น แล้วก็แบบ อ้าวยังไง ยังไงไม่มีคำถามนี่แบบไม่มีคำถามเลยไม่มีแล้วพอลงมาลงมาดูตรงซิอ๋อ เป็นบทสตางค์นี่ไงทุกคนบอกแล้วว่าทุกคนอะดูแค่ชื่อตัวเองไม่ได้ดูสคริปต์หรือว่า ดูแค่ชื่อตัวเองแล้วพอเป็นชื่อสตางค์นี่ไงไม่อ่านก็เลยไม่มีคำถามก็เลยงงเลยยืนแห้งบนเวทีเลยแบบ ยังไงยังไงไม่มีไม่มีไม่มีคำถามเลยเอออ่ะยังไงต่อละเราทีนี้แถมแถมเดี๋ยวเต้นให้ดูเลยมาเกิดเรื่องร้ายที่พบเจอความเจ็บปวดเสียใจใดๆไม่ต้องกลัวหรือว่าหวั่นไหวจงก้าวไปเป็นกระต่ายตัวแรกของฝูงพี่เป้จะเต้นเพลงนี้ไหมคือจริงๆอยากได้เพลงนี้ใน stage วันเกิดที่ผ่านมาเนี่ยจริงๆอ่ะใช่จะเอาไปเต้นใน stage วันเกิดซึ่งตอนแรกเขาบอกว่าจะเดบิวต์มกราเขาบอกจะเดบิวต์มกรา เราก็คิดว่ามันทัน stage วันเกิดฉันแน่ๆว่า stage ฉันแบบน่าจะจัดแบบปลายเดือนอะไรอย่างนี้แต่สรุปคือเลื่อนเดบิวต์สรุปคือเลื่อนเดบิวต์ก็เลยไม่ได้ใช้ก็เศร้ามากเลยฉันอยากเต้นเพลงนี้อ่ะ ฉันอยากเป็น center เพลงนี้ไม่เป็นไรเรามีก็ได้ เรามีก็ได้ฮุบยังอยู่อ่ะฮุบยังอยู่เหรอยกตำแหน่ง center ให้พี่เป้ <laughs> ได้เลยฮูปเดี๋ยวพี่จะไปขโมยหมวก มาใส่ ต้องเจ็บต้องเจอจะไปชกใคร เป็นกระตัง ไปแล้วทุกคนบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่ไลฟ์หน้าสำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณยิ่งด้วยใจจริงที่กรุณาชื่นจิตเป็นนะขอขอบพระคุณขอขอบพระคุณค่ะเพียง
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ วี อาร์ และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย ไอ แอม โฟร์ตี้แอป Application